คุณเคยรู้สึกไหมครับ ที่จู่ๆความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัว เหมือนมีเสียงกระซิบบอก ที่บอกให้คุณนั้นทำบางสิ่งบางอย่าง และเสียงกระซิบนั่นเอง ที่ได้ทำให้ไอน์สไตน์ได้ค้นพบทฤษฎีเปลี่ยนโลก และก็ทำให้สตีฟ จ็อบส์สร้างสรรค์นวัตกรรมที่ไม่เหมือนใคร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ครับ แต่คือเรื่องของการเข้าถึงความรู้ที่ไร้ขีดจำกัด ที่มันซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน ถึงเวลาแล้ว ที่จะพาคุณไปเจาะลึกส่วนที่ลึกลับที่สุดในตัวเรา นั่นก็คือจิตเหนือสำนึก นี่คือคู่มือที่จะทำให้คุณปลดล็อกขุมทรัพย์แห่งความคิด สัญชาตญาณ แล้วก็พลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณมาตลอด และเปลี่ยนจากแค่การใช้ชีวิตไปสู่การสร้างชีวิตที่คุณต้องการอย่างแท้จริง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง J_Channel นะครับ หลังจากที่เราได้เคยสำรวจโลกของพลังจิตกันไปในคลิปที่แล้วนะครับคำถามหนึ่งที่ถูกถามเข้ามามากที่สุดก็คือ แล้วเราจะเข้าถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราได้อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ เราจะพูดถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของจิตใจมนุษย์ นั่นก็คือจิตเหนือสำนึกครับ เราจะเจาะลึกกันในประเด็นที่ว่า จิตเหนือสำนึกคืออะไร มันทำงานอย่างไร และสิ่งที่เป็นใจความสำคัญที่สุดสำหรับคลิปนี้ก็คือ เราจะเชื่อมต่อกับมันได้อย่างไร เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดในชีวิตของเรากันครับ มาทำความเข้าใจในเรื่องของจิตเหนือสำนึกในเชิงลึกกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงวิธีการเรามาทบทวนและก็ทำความเข้าใจในความหมายของจิตเหนือสำนึกให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอีกครั้งครับ ถ้าจิตสำนึกคือส่วนที่เราใช้คิดวิเคราะห์ในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นเพียงส่วนเล็กๆของจิตทั้งหมด และถ้าจิตใต้สำนึก คือคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บความทรงจำแล้วก็นิสัยใจคอของเราเอาไว้ แล้วจิตเหนือสำนึกคืออะไรกันแน่ นักจิตวิทยาแล้วก็นักปรัชญาทั้งหลายท่านนะครับ นิยามว่าจิตเหนือสำนึก คือแหล่งของปัญญาญาณ สัญชาตญาณ และก็ความคิดสร้างสรรค์ ที่อยู่เหนือการรับรู้ของจิตสำนึก มันเปรียบเสมือนตัวตนที่สูงกว่า หรือความรู้สากลที่เชื่อมโยงเราเข้ากับทุกสรรพสิ่งในจักรวาลครับ มันเป็นส่วนที่ทำงานโดยไม่มีเหตุผลหรืออารมณ์มาเกี่ยวข้อง และมันก็มักจะส่งข้อมูลมาให้เราในรูปแบบของลางสังหรณ์ ไอเดียที่ผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน หรือความรู้สึกที่มั่นใจหรือแน่ใจอย่างไม่มีเหตุผลนั่นเอง นักทฤษฎีจิตวิเคราะห์ในยุคหลังอย่าง คาร์ล ยุง ได้เรียกส่วนนี้ว่าจิตรวม ซึ่งเป็นแหล่งรวมของสัญลักษณ์ต้นแบบและความทรงจำของมนุษยชาติทั้งหมด ที่ส่งทอดกันมารุ่นต่อรุ่น แนวคิดนี้ชี้ให้เห็นนะครับว่าบางครั้งความคิดที่เราเชื่อว่าเป็นของเราเองนั้น อาจจะเป็นแค่เสียงสะท้อนจากความรู้ร่วมกันของเผ่าพันธุ์มนุษย์ก็เป็นไปได้ครับ การเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อนหรือยากเกินเอื้อมนะครับแต่มันคือการที่เราต้องสร้างสภาวะที่เหมาะสมให้กับจิตใจของเราเพื่อให้จิตใจของเราได้เปิดรับคลื่นความถี่ที่ละเอียดอ่อนนี้ ข้อแรกเลยนะครับ สภาวะแห่งการทำสมาธิ นี่คือวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกครับ เมื่อเวลาที่เราทำสมาธิ สมองของเรานั้นก็จะเข้าสู่คลื่นความถี่ที่สงบลงเรียกว่าคลื่นอัลฟาแล้วก็คลื่นเตต้า ซึ่งเป็นคลื่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในตอนที่เราใกล้หลับหรือกำลังฝัน มันคือช่วงเวลาที่จิตสำนึกที่วุ่นวายของเรานั้นเงียบลงแล้วก็เปิดโอกาสให้ข้อมูลจากจิตเหนือสำนึกสามารถไหลเข้ามาได้อย่างอิสระมากขึ้น 2. สภาวะแห่งการตื่นรู้ การเชื่อมต่อนั้นไม่ได้จำกัดแค่การนั่งสมาธิเท่านั้นนะครับ แต่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาเมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน การที่คุณจดจ่ออยู่กับการเดิน การหายใจ หรือการฟังเสียงรอบข้างอย่างเต็มที่ โดยไม่คิดถึงเรื่องในอดีตหรือเรื่องอนาคต จะช่วยให้คุณเข้าถึงสัญชาตญาณได้อย่างฉับพลัน 3. สภาวะแห่งการลื่นไหล คุณเคยไหมครับ ที่ตอนกำลังทำอะไรบางอย่าง ที่คุณนั้นรักเอามากๆ และคุณรู้สึกเหมือนกับว่าเวลามันหยุดเดิน นั่นแหละครับก็คือ flow state นั่นเอง มันคือช่วงที่จิตสำนึกของเราแล้วก็จิตใต้สำนึกของเราทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์ และจิตเหนือสำนึกก็สามารถส่งความคิดสร้างสรรค์ หรือไอเดียใหม่ๆ มาให้เราได้อย่างไม่มีขีดจำกัด 4. สภาวะคลื่นสมองแกมมา สภาวะนี้คือคลื่นสมองที่เร็วที่สุดและทรงพลังมากที่สุดด้วยครับ คลื่นแกมมานั้นจะทำงานเมื่อเรากำลังมีสมาธิจดจ่ออย่างรุนแรง หรือเกิดช่วงเวลาแห่งความกระจ่างแจ้ง ที่ทำให้เรานั้นสามารถเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเข้าหากันได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำ งานวิจัยในกลุ่มพระสงฆ์นะครับ ที่ทำสมาธิมาเป็นเวลานาน พบว่าสมองของพวกเขานั้นสามารถผลิตคลื่นแกมมาในปริมาณที่สูงกว่าคนทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งชี้ให้เห็นนะครับถึงความสัมพันธ์ระหว่างการฝึกฝนกับการเข้าถึงข้อมูลจากจิตเหนือสำนึก ดังนั้น การเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกจึงไม่ใช่การพยายามที่จะ ค้นหาแต่มันคือการปล่อยวางและเปิดรับต่างหากครับ ส่วนที่ 3 เทคนิคปฏิบัติเพื่อเชื่อมต่อและรับสารจากจิตเหนือสำนึก การเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกนะครับเป็นทักษะที่จะต้องฝึกฝนกันครับ และนี่ก็คือเทคนิคที่คุณสามารถจะนำไปใช้ได้ในทันที การบันทึกยามเช้าโดยการเขียน ทุกเช้านะครับหลังจากที่คุณตื่นนอนให้คุณเขียนอะไรก็ได้ในสมุดอย่างน้อย3หน้าโดยไม่ต้องคิดถึงไวยากรณ์หรือความถูกต้อง ปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยๆ การทำแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้คุณดึงความคิดที่ถูกซ่อนอยู่ในจิตใจออกมาและเปิดช่องทางให้จิตเหนือสำนึกได้สื่อสารกับคุณ การตั้งคำถามแล้วก็ปล่อยวาง คุณผู้ฟังครับ เมื่อเวลาที่คุณมีปัญหาที่แก้ไขไม่ตก ให้คุณตั้งคำถามที่ชัดเจนในใจแล้วให้คุณนั้นปล่อยวางมันไปชั่วคราว การทำเช่นนี้จะส่งคำขอไปยังจิตเหนือสำนึกและบ่อยครั้งครับคำตอบก็จะผุดขึ้นมาในหัวของคุณตอนที่คุณกำลังทำกิจกรรมชนิดอื่นๆการใช้ภาพจินตนาการ คุณลองหลับตาลงแล้วก็สร้างภาพเป้าหมายที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นจริงในชีวิตอย่างละเอียดแล้วก็มีความชัดเจนที่สุด การกระทำเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณไปยังจิตเหนือสำนึก และช่วยให้มันจูนกับพลังงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายของคุณ และมันจะนำพาสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตด้วยครับ การทำสมาธิเพื่อรับสาร และนอกจากการทำสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบแล้วเราก็ยังสามารถจะใช้การทำสมาธิแบบเจาะจงเพื่อรับสารจากจิตเหนือสำนึกได้เหมือนกันครับ โดยการตั้งเจตนาให้ชัดเจนก่อนเริ่มทำสมาธิว่า คุณต้องการคำตอบสำหรับเรื่องใด และเมื่อเข้าสู่สภาวะสงบแล้วให้คุณเปิดใจรับทุกๆความคิดภาพหรือความรู้สึกที่มันผุดขึ้นมาอย่างไม่มีการตัดสินนะครับ การใช้ความฝันเป็นประตู ความฝันก็คือภาษาของจิตใต้สำนึกและจิตเหนือสำนึกครับ การจดบันทึกความฝันอย่างสม่ำเสมอมันจะช่วยให้คุณนั้นสังเกตเห็นสัญลักษณ์ สารบางอย่างหรือคำตอบที่ถูกส่งมาในรูปแบบที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแล้วก็มีความละเอียดอ่อนซึ่งสามารถใช้เป็นเข็มทิศในการนำทางชีวิตได้ด้วยครับ การฝึกฝนเหล่านี้ไม่ใช่แค่การเชื่อมต่อกับพลังงานภายนอกครับแต่เป็นการทำความรู้จักกับส่วนที่ลึกที่สุดแล้วก็ทรงพลังที่สุดในตัวของเราเอง คุณประโยชน์ของการเชื่อมต่อที่มากกว่าแค่เรื่องของพลังจิต ประโยชน์ของการเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกนั้นไม่ใช่แค่การมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเท่านั้นนะครับ แต่มันก็ยังส่งผลดีอย่างมหาศาลต่อชีวิตด้านต่างๆด้วย ความคิดสร้างสรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ศิลปินนักประดิษฐ์และนักวิทยาศาสตร์หลายๆคนได้กล่าวว่าไอเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขานั้นไม่ได้มาจากการวิเคราะห์แต่ว่ามาจากแรงบันดาลใจที่มันผุดขึ้นมาอย่างฉับพลัน นั่นคือการทำงานของจิตเหนือสำนึกครับ เมื่อคุณฝึกที่จะฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีความแม่นยำกว่าการใช้เหตุผลเพียงอย่างเดียว การลดความเครียดนั้นการฝึกการเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกจะช่วยให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น ทำให้คุณนั้นสามารถจัดการกับความวิตกกังวลแล้วก็ความเครียดได้ดีขึ้นอีกด้วย เมื่อคุณเชื่อมต่อกับจิตเหนือสำนึกคุณจะสามารถเข้าถึงความรู้และก็ทักษะที่คุณไม่เคยรู้ว่าตนเองนั้นมีซึ่งหลายคนเชื่อกันนะครับว่าสิ่งนี้คือพลังที่แท้จริงที่ทำให้เราเติบโตไปอย่างก้าวกระโดด ท้ายที่สุดแล้วนะครับ จิตเหนือสำนึกไม่ใช่พลังงานที่ลึกลับที่อยู่ไกลตัวแต่ทว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราทุกคนครับ การเดินทางเพื่อทำความเข้าใจและเชื่อมต่อกับมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยแต่ทว่าผลลัพธ์ที่ได้ก็คือการที่คุณนั้นจะสามารถปลดล็อกศักยภาพที่ซ่อนอยู่และใช้ชีวิตได้อย่างเต็มศักยภาพ หวังว่าคลิปในวันนี้จะช่วยตอบคำถามของทุกๆท่าน และเป็นจุดเริ่มต้นให้ทุกคนได้ออกเดินทางสำรวจโลกภายในตัวตนของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ฟังมาจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัด ไว้พบกันใหม่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ